ก็ผมเอง หลังจากที่ศึกษาที่อเมริกาก็กลับมาทำงานที่ไทยกับลาวประมาณ 2007 ช่วงนั้นน่ะ คุณพ่อผม เริ่มพัฒนาเขื่อนไฟฟ้าอยู่ที่สปป.ลาว ก็เขื่อนแรกที่เราทำก็เป็นเขื่อนน้ำงึม2ที่อยู่ under CK Group ก็เราก็เป็น local partner ของกลุ่มช.การช่างที่สปป.ลาว ภายหลังที่พัฒนาน้ำงึม2เสร็จเราก็พัฒนาเขื่อนไชยบุรีแล้วก็ปัจจุบันก็เขื่อนหลวงพระบางก็ต่อเนื่องกันมาประมาณเกือบ20 ปีแล้ว แต่ที่ผ่านมาเราเป็น local partner แล้วเราจะเป็น minority shareholder ตลอด แต่ natural evolution ของตระกูลของผมอะ คือเราอยากจะก้าวไปอีก step หนึ่งเป็น developer เองเป็น lead developer ของแต่ละโครงการ ไม่ใช่แค่พลังงานอยู่ที่สปป.ลาว เราก็เลยมีการพูดคุยกันว่าเราขาดอะไรบ้างนะครับหนึ่งเราขาด governance การบริหารแบบมืออาชีพ แล้วก็อันที่สองเราขาด access to finance เพราะโครงการแต่ละอย่างที่เราทำมันใหญ่ ใช้ capital เยอะ เราก็ต้องทำยังไงให้สร้าง credibility ตัวเอง เราถึงจะลงทุนได้ ในตลาดทุนไทยหรือว่าแบงก์อื่นๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึง มาซื้อบริษัทที่อยู่ในตลาด นะครับ ก็ตอนนั้นก็บริษัทชื่อ T Engineering นะแต่ตอนนั้นมันแค่เป็นการโอกาสที่ดี แล้วก็มัน make financial sense เราถึงเลือก T Engineering แล้วก็เป็นบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่พอดีเรามีโครงการอยู่ที่ลาวที่มัน match กัน เราสามารถเอาโครงการที่ผมจะพูดคุยให้ฟังเนี่ยเอาเข้ามาในบริษัทก่อน นะครับ ก็อันนี้เป็นที่มาที่ไปเป็น context ของว่าทำไมเราถึงมาตลาดไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ลาวเป็นฐาน operation ของเรา เราก็จะอยู่กับลาวมาจากอดีตจนถึงอนาคตเราก็จะคลุกคลีกับลาว แต่เราใช้ฐานของประเทศไทย ช่วยเรื่อง governance แล้วก็ช่วยเรื่องระดมทุนไปพัฒนาประเทศลาว ปัจจุบันเรามีสองโครงการหลักๆนะครับ ก็จะมีโครงการอยู่ที่เซกอง จังหวัดเซกองสปป.ลาวอยู่ภาคใต้นะครับ เรียกว่า XPPL Expansion Phase 1อันนี้เป็นเหมืองถ่านหิน เราเข้าไป ก่อสร้างพวกพื้นฐานถนนแคมป์อะไรต่างๆเนี่ยให้ ทาง owner สามารถส่งออกถ่านหินในปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็โครงการที่สองคืออยู่ที่ภาคเหนือ เรียกว่าเมืองจอมเพชรของสปป.ลาว ก็เป็นงาน resettlement ที่ภาคเหนือมันมีโครงการเขื่อนขนาดใหญ่ ที่กำลังสร้างอยู่ แล้วก็มีชุมชนประมาณ 6-7 พัน คนที่มีผลกระทบ เราก็เลยเข้าไปรับงานรับเหมาก่อสร้างหมู่บ้านใหม่ถนนใหม่ เพื่อจะได้ยกย้าย ประชาชนที่มีผลกระทบจากโครงการนะครับ โครงการแรกคือ XPPL Expansion Phase 1นะครับ ก็มีมูลค่าอยู่ประมาณ 239 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็ ที่ผมอธิบายก็เป็น EPC เรื่อง infrastructure นะครับ ปัจจุบันโครงการ XPPL Expansion Phase 1เนี่ยเรา ทำสำเร็จประมาณ 81% เหลืองานชิ้นเดียวที่อยู่ที่บริเวณชายแดนระหว่างลาวกับเวียดนามนะครับงานชิ้นนี้ก็กะจะเสร็จภายในไตรมาส 1ปีหน้านะครับแล้วก็จะจบโครงการตัวนี้ไป ครับ อันนี้เป็นรูปภาพนะครับ ให้เห็นว่าเราทำงานอะไรบ้างมีทั้งโกดังมีทั้ง permanent camp มีห้องพักอาศัยมีถนนหนทางอะไรต่างๆนะครับ แล้วโครงการที่2มีมูลค่า 5,000 ล้านบาทนะครับโครงการตัวนี้ก็จะ run ไปถึง 2027 นะครับ ก็จะมีหมู่บ้านมีถนนอะไรต่างๆปัจจุบันเราก็ทำได้สำเร็จประมาณ 21% ครับ
ครับอันนี้คือ
ครับ
สองโครงการแรกนะครับ
ครับ
โครงการแรกก็ มีมูลค่าที่เป็นเงินไทยน่าจะเกือบ 8,000 ล้าน
ใช่ครับประมาณ 8,000
7,000 กว่าล้านแต่ว่าตอนนี้จบไปแล้ว 81% นะครับคงเหลืออยู่ประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งคิดว่าก็น่าจะสิ้นสุดประมาณปี 2569 ต้นปีนะครับก็เป็นโครงการที่จะ สร้างเรื่อง infrastructure ให้กับทางเหนือนะครับส่วนการสร้างชุมชนที่อยู่อาศัยใหม่เนี่ยอันนี้โครงการนี้ยาวไปถึงปี 2570 นะใช่ไหมครับมูลค่าประมาณ 5,000 ล้านปัจจุบันก็เสร็จไปเพียง 21% ก็ยังมีเวลาที่จะรับรู้รายได้ไปอีกระยะหนึ่งนะครับอันนี้คือ รายได้หลักที่มาในปัจจุบันก็มาจากเฉพาะ2โครงการนี้นะครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับ หลังจากที่เราทำสองโครงการนี้สำเร็จ คือตอนที่เราเข้ามาที Engineering มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะตอนนั้นติด C ขาดทุนสะสมอะไรสารพัด เราก็เลย ใช้สองโครงการนี้ในการมาเหมือน สร้าง cash flow ให้บริษัทแล้วก็แก้ปัญหาเหล่านี้ให้มันจบ ซึ่งปีที่แล้วที่เราปีก่อนหน้านี้เราล้างขาดทุนสะสมไปแล้ว ปัจจุบัน financial position ของเราทั้ง cash position debt position อะไรต่างๆก็ค่อนข้าง healthy เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็มีเวลา มาตั้งกันว่าทางบริษัทนี้จะทำอะไรต่อ จะทำรับเหมาก่อสร้างต่อหรือว่าจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์แล้วก็จะ diversify ไปอย่างอุตสาหกรรมอื่นเรา ไม่อยากอยู่ก่อสร้าง 100% เพราะอะไร เพราะว่าเรื่อง competitive advantage ของเราเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับสองโครงการที่เห็นอยู่เนี่ยคือสองโครงการที่อยู่กับสปป.ลาว แล้วเป็นสองโครงการที่เรียกว่าอยู่ในเครือของเรา ที่เรารู้จักครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไป compete สมมติเรา compete ที่เมืองไทยหรือ compete ที่ประเทศอื่นผมว่าไอ้ margin มันต่ำและเราไม่สามารถจะอยู่ได้ใน long term ถ้าจะเป็นแค่เพียงผู้รับเหมารายย่อย ครับเราก็มาเปลี่ยนปรับยุทธศาสตร์ว่า เราต้อง diversify ไป อุตสาหกรรมอื่นที่เราสามารถจะเป็น developer ได้ หรือว่าเราเป็นเจ้าของได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ vision ตัวใหม่เนี่ยที่เรากำลังจะประกาศในเร็วๆนี้ครับพอเราวิเคราะห์เราสรุปแล้วเรามี2อุตสาหกรรมที่เราอยากจะมุ่งเน้นนะครับก็คือ energy กับ resource energy กับ resource เนี่ยมันก็มาจาก mega trend ของภูมิภาคแล้วก็ของสปป.ลาวเอง นะครับ ทุกท่านทราบเลยว่าไอ้สปป.ลาวนี่ก็เป็น energy hub แล้วก็เป็น resource hub เป็น2อุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดที่สปป.ลาว export ออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ พอเรามองภาพว่าเราอยากจะอยู่ในอุตสาหกรรม 1 ก่อสร้าง 2 Energy 3 Mining หรือว่า Natural Resource เราก็จะมาปรับ Purpose Vision แล้วก็ Mission ของเราใหม่นะครับ ไม่ใช่แค่ก่อสร้างเพราะ Purpose ของเราก็คือ เราจะ participate ใน 3 อุตสาหกรรมที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ แล้วก็เราจะใช้อุตสาหกรรมเหล่านี้ สร้างอาเซียนให้กับ ยุคต่อไปนะครับ อันนี้คือ purpose ของบริษัท Vision หลังจากที่เรารู้ว่าเราอยากจะทำอะไร คือ Vision เราอยากจะเป็น top tier developer ของ sustainable energy และก็ natural resource project นะครับพอ vision เสร็จ mission ของเราก็คือ project เหล่านั้นเราจะ deliver ยังไง เราจะ implement ยังไง ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ครับให้ทุก stakeholder ใน project เหล่านี้มีผลพลอยรายได้ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น purpose vision และก็ mission อันใหม่ของบริษัทครับ พอมองภาพรวมนะครับ ก็คือ เรายังคงไอ้ตัว construction engineering ไว้อยู่ แต่เราเรียกว่าเป็น enabler หมายความว่าเราใช้ skill ของ project management implementation มาใช้กับอุตสาหกรรม energy กับ resource เพราะว่าแน่นอนมันก็ต้องมีการก่อสร้าง มีการบริหาร มีการ project implementation project management ซึ่งมันใช้ skill set ของ construction and engineering มันเข้ากันได้ดี มันมี synergy นะครับแล้วก็สไลด์นี้หลักๆอยากให้ดู สามอย่างนะครับ ก็คือ 1 GDP growth ของเรานี่ยังมีนะครับ อาจจะลดลงแต่ก็ยังมียัง grow อยู่ แล้วก็ grow จากอะไร หลักๆก็เป็น electricity energy mining agriculture กับ manufacturing นะครับ แต่ใหญ่ๆสุดก็ electricity กับ mining ครับ อันที่สองก็อยากให้ดูกราฟลาวกีบนะครับซ้ายล่างนะครับ อยากให้เห็นว่า ในประมาณ4ปีที่ผ่านมาคือ ไอ้ตัวลาวกีบนี่ depreciate แบบมีนัยสำคัญ แต่ว่าในปีที่ผ่านมาจะมองเห็นว่ามันเริ่ม flatten แล้วมันเริ่มอยู่ตัวแล้วตอนนี้ ก็เลยเป็นสัญญาณที่ดีว่าเศรษฐกิจของเรานี่เริ่มอาจจะไม่เข้มแข็งแต่ว่าเริ่มกลับมานะครับ เริ่ม stabilize ครับ ส่วนธุรกิจของเราเองอ่ะ ไม่ได้ติดพันกับลาวกีบอะไรมากนะเพราะว่าเราไม่ได้รับรายได้เป็นลาวกีบเราเป็นไทยบาทเป็น US ดอลลาร์ ก็เลยไม่มี impact กับฝั่งเราครับ
มองลาวยังมีการเติบโตที่ดีอยู่
ดีครับดีดีดีนะครับแล้วผมเชื่อว่าไอ้ ผู้บริหารหรือว่า ไม่ใช่ผู้บริหาร นักการเมืองชุดปัจจุบันเขามีความตั้งใจมากที่จะ transform เขาก็มีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปอะไรต่างๆ แล้วก็รวมทั้งเหมือน EDL เขาก็เริ่มขึ้นราคาไฟอะไรต่างๆ เริ่มทำสิ่งที่มันยาก แต่ว่ามันดีกับอนาคต ก็เลยเห็นสัญญาณที่ดีครับ
พอพูดถึงตรงนี้อยากให้คุณเดวิดลองสรุปถึง โครงการใหม่ๆ นอกเหนือจากสองโครงการที่ได้เกริ่นตอนแรกแล้วว่าเรายังมีอะไรที่เป็น backlog อยู่ในมือที่เราจะ มุ่งเข้าไปตรงนั้นเพื่อจะสร้างความเติบโตเอาในระยะสั้นก่อนครับ
ได้ครับ ในระยะสั้นนะครับคิดว่าในปีนี้นะครับจะมี2โครงการใหม่ที่เป็นโครงการก่อสร้างนะครับที่จะเกิดขึ้นโครงการแรกก็คือ อยู่ที่เหมือง XCPL ปัจจุบันที่เรากำลังทำงานอยู่มันจะมีโรงไฟฟ้าขนาด 1,800 เมกะวัตต์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ นะครับ ซึ่งโครงการนี้เราจะไปรับเหมาก่อสร้างเฉพาะแค่งาน Civil และก็ Equipment Installation บางส่วนนะครับ คาดว่าจะเริ่มภายในไตรมาส 4 แล้วก็ยาวไปถึง 2030 นะครับ และโครงการที่2ก็เป็น Infrastructure ที่เกี่ยวเนื่องกับตัวโรงไฟฟ้านะครับเป็นระบบ Coal Ash Handling System ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ ในการป้อนโรงไฟฟ้านะครับเอาถ่านหินไปกองแล้วก็ระบบนี้จะเป็นตัวนำถ่านหินเข้าไปป้อนในโรงไฟฟ้า อันนี้ก็เช่นกันครับคิดว่าจะเริ่มภายใน Q4 2025 แล้วก็ยาวจนถึง 2030 นะครับ
ทั้งสองตัวนี้ยังไม่ได้ถูกรับรู้รายได้เลยกำลังจะเริ่มในปีนี้ใกล้ๆใน
ยังเลยครับยังเลยครับกำลัง
Q4
งั้นกลางถึงยาวนะครับก็เป็นธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมของเหมืองแร่นะครับ คือปัจจุบันเราทำงานที่เหมืองถ่านหิน นะครับแล้วก็ เราทำที่นั่นประมาณ3ปีแล้วเราก็มองเห็นหลายๆอย่างที่คิดว่า owner นี่ปรับปรุงได้แล้วก็ทำให้โครงการของเขาเองเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ตลอด3ปีเราก็แนะนำนี่แนะนำนั่นมันก็ดีขึ้น พอประมาณต้นปีเราก็มาคุยกับ owner ว่าเรา มาทำเป็นลักษณะ O&M ไหมเหมือนมาดูว่าโอเคทาง PSGC เองเนี่ย สามารถเข้าไปบริหารจัดการ value chain ของเหมือง ให้กับทาง owner ได้ไหม ก็ปัจจุบันเราเข้าไป pilot เข้าไปทดลองนะครับตอนนี้เราทดลองประมาณ3เดือน เรามีทีมงานของเราเข้าไปฝังอยู่ในโครงการ ก็ตอนนี้กำลังพูดกันอยู่ว่า PSGC มี value add ให้กับทาง owner หรือเปล่านะครับก็ปัจจุบันก็มี2โครงการที่ owner มีนะก็มี XCPL ที่เป็นเหมืองถ่านหินแล้วก็จะมีอีกเหมืองหนึ่งอยู่ที่ภาคกลางของเราเป็นเหมืองทองนะครับก็ปัจจุบันทีมเราก็อยู่ที่2โครงการนี้ก็กำลัง ทำงานกันอยู่ว่า PSGC จะมา value add ได้ตรงไหนแล้วก็อยู่ใน value chain ของแต่ละเหมืองเนี่ยเราจะช่วยไปเสริมได้ตรงไหนนะครับคิดว่า pilot น่าจะเสร็จภายในสิ้นปีแล้วก็หลังจากสิ้นปีเราก็จะมาคุยโมเดลกัน ว่าถ้าเรา สามารถ value add ได้ เราจะเข้าไป O&M แบบเป็นรูปแบบจะเป็นค่า fee จะเป็น profit sharing จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวสิ้นปีค่อยว่ากันนะครับก็จริงๆตอนนี้ระยะกลางถึงยาวเพราะว่าแต่ละสัมปทานเนี่ยก็สัมปทานของเหมืองทองเหลือ35ปีแล้วก็เหมืองถ่านหินอยู่ประมาณ15ปี นะครับก็เป็นสมมติเราเข้าไปเป็น O&M ได้มันก็จะยาวเลยครับ